เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 106 อยากประสบความสำเร็จก็ต้องบ้าก่อน กินนิดหน่อยก็พอแล้วมีเยอะฉันอาจจะกินไม่ลง เย่ชูชูกล่าว คุณบอกฉันอีกหน่อยสิคะว่าเลขาพูดอะไรถึงทำให้ความคิดของคุณเปลี่ยนไป เจ้าเหวินเทายิ้มจึงเล่าถึงเรื่องที่เลขาไม่อยากให้ลูกชายเรียนหนังสือและให้กลับมาทำนา ทุกคนคิดว่าเขาพูดเรื่องจริงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไปเลียแข้งเลียขาเป็นเพราะผมไม่อยากให้เขาถ่วงความเจริญคนอื่นแบบนี้ก็เลยเอ่ยปากพูดไปผลลัพธ์ที่ได้ถึงรู้ว่าที่เลขาพูดนั้นเขากำลังคุยโวโอ้อวดอยู่ต่างหากล่ะลูกชายของเขาอยากเรียนหนังสือเขาเองก็ภูมิใจเสียดายที่คุณไม่ได้เห็นสีหน้าของหัวหน้าตอนนั้นถึงกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยล่ะเจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้ม เย่ชูเองก็ยิ้มเช่นกันเธอรู้สึกว่าทุกอาชีพล้วนต่ำต้อยมีแค่การได้รับการศึกษาเท่านั้นที่สูงส่ง การศึกษาจะไม่มีประโยชน์ได้อย่างไรกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วหรือชาตินี้การศึกษาก็ยังเป็นสิ่งที่ดี ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นโจหมิ่นพี่สะใภ้สามของเธอนั่นแหละคือตัวอย่างที่ดีที่สุด ในห้องปีกตะวันตกของลานหน้าบ้านพี่สะใภ้รองเจ้านำเนื้อที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาวางไว้ปากก็บ่นว่าช่วงเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ร่วงขอว่าหมูในปีนี้เติบโตอย่างดีฉันก็คิดว่าจะแบ่งเนื้อได้มากหน่อยผลลัพธ์ที่ได้กลับแบ่งได้แค่นี้แถมยังเป็นเนื้อแดงทั้งหมดที่มีเนื้อติดมันไม่มีเลยจะเจียวเอาน้ำมันก็ไม่ได้ ยุคนี้ไม่มีใครอยากได้เนื้อแดงทุกคนต่างก็อยากได้เนื้อขาวติดมันกันทั้งนั้นแบบที่กัดหนึ่งคำแล้วมีน้ำมันเยิ้มออกมา ไม่เพียงแค่ได้รับประทานอย่างเพลิดเพลินแถมยังนำน้ำมันมาผัดกับข้าวได้ด้วย รู้จักพอบ้างเถอะเวลานี้ในปีหน้าก็ไม่มีให้แบ่งแล้วพี่รองเจ้านั่งอยู่บนเตียงเตาพลางกล่าวใส่ผักลงไปให้เยอะหน่อยปีใหม่จะได้เอาไปห่อเกี๊ยวกิน พี่สะใภ้รองเจ้าทำงานไปพลางก็ถามไปพลางเรื่องที่ทำงานเองได้ข้อสรุปแล้วเหรอหนึ่งคนได้ส่วนแบ่งที่ดินเท่าไรล่ะ พี่รองเจ้ารู้ดีว่าภรรยาคิดอะไรในบ้านมีลูกเยอะถ้าแบ่งที่ดินให้น้อยก็ไม่พอกินไม่พอดื่ม ผมเองก็ได้ยินมาอีกทียังไงก็ต้องคนละ8-9 หมู่หนึ่งแหละมั้งพี่รองเจ้าครุ่นคิดพลางกล่าว 8-9 หมู่เลยเหรอถ้างั้นก็ใช้ได้แล้วล่ะพี่สะใภ้รองเจ้าคำนวณพวกเรามีกัน5คนถ้าคำนวณโดยยึดจาก8หมู่ ก็ได้มา40หมู่เลยนะถ้าเป็นแบบนี้มีสมาชิกมากก็คุ้มค่า ใช่แล้วมีสมาชิกน้อยก็ขาดทุนพี่รองเจ้านึกถึงน้องชายหกโชคดีนะที่เจ้าหกมีลูกแล้วไม่งั้นคงได้แบ่งแค่2คน เด็กคนนั้นยังไม่เกิดออกมาก็นับรวมแล้วเหรอพี่สะใภ้รองเจ้าพูดด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก คุณก็พูดมาได้มีลูกแล้วแบบนั้นก็ต้องนับเป็นหนึ่งคนสิมีสิทธิ์อะไรไม่ให้ที่ดินกับเขาพี่รองเจ้าขมวดคิ้วเหลือบมองหล่อนปราดหนึ่งคำพูดแบบนี้ของพวกผู้หญิงหมายความว่าอย่างไรเนี่ย พี่สะใภ้รองเจ้าเก็บงำความคิดของตนไว้ถึงอย่างไรที่ดินที่แบ่งกันก็ไม่ใช่ของหล่อนจึงพูดไปว่าพูดไปก็มีเหตุผลจริงสิที่ดินบนเขากับที่ดินตรงแม่น้ำไม่เหมือนกันนะคุณต้องจับตามองหน่อยละอย่าให้ถึงเวลานั้นมีแต่คนมารังแกคนซื่อๆอย่างพวกเราด้วยการแบ่งที่ดินบนเขาให้เราหมดเชียวนะ ที่ดินบนเขาต้องขึ้นอยู่กับเทวดาฟ้าฝนอย่างเดียวต้องมีลมมีฝนจึงจะเกิดการเพาะปลูกได้ส่วนที่ดินตรงแม่น้ำเมื่อเกิดภัยแล้งก็สามารถรดน้ำได้ขอแค่ตั้งใจทำย่อมไม่ได้เลวร้ายอะไรทุกคนจึงยินดีที่จะรับที่ดินตรงแม่น้ำอยู่แล้ว เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวลหรอกไม่มีใครโง่อยู่แล้วการแบ่งที่ดินคือช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าพูดเรื่องนี้ในตอนนี้ยังเร็วเกินไปพี่รองเจ้าจึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนาวันนี้เจ้าหกไปดูเขาเชือดหมูตอนที่ผมไปแบ่งเนื้อก็ได้มองไปที่ประตูแล้วก็เห็นเจ้าหกนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้านหน้าเลขาด้วย พี่สะใภ้รองเจ้าชะงักกล่าวขึ้นน้องสามีหกไปนั่งดื่มเหล้ากับเลขาได้ด้วยเหรอเลขาให้ความสำคัญกับเขาขนาดนี้เลย อย่ามองว่าเลขาหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านพวกนี้เป็นแค่เจ้าหน้าที่ในหมู่บ้านเดินออกนอกหมู่บ้านก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วแต่อยู่ในหมู่บ้านเขาก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่อยู่แถมยังน่าเกรงขามด้วย เลขาให้ความสำคัญกับเจ้าหกเป็นอย่างมากมาโดยตลอดนั่นแหละก่อนหน้านี้คนอื่นแอบอู้ไม่ได้แต่พอเจ้าหกแอบอู้เขาก็ไม่เคยพูดอะไรเลยพี่รองเจ้ากล่าว นั่นไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้าคุณพ่อเหรอบ้านเรามีสมาชิกตั้งหลายคนเขาแอบอู้งานก็ต้องทำเป็นหลับหูหลับตาข้างหนึ่งอยู่แล้วพี่สะใภ้รองเจ้าบุ้ยปาก แต่การที่น้องสามีคนเล็กแอบอู้งานภาระก็มาอยู่บนตัวของคนตระกูลเจ้าที่เหลือนี่แหละ เขาอู้งานคนอื่นก็ต้องทำแทน พี่รองเจ้าไม่พูดเรื่องนี้เขาเปลี่ยนเรื่องเขาถามด้วยว่าเจ้าหกได้เงินเท่าไหร่ พี่สะใภ้รองก็สงสัยใคร่รู้แล้วเขาว่ายังไงบ้าง ถูกถามคำถามเช่นนี้แบบนั้นคงตอบยากจริงๆฉันเห็นเขานั่งคุยโวอยู่พักหนึ่งเลยเดิมทีก็คิดว่าเขาคงได้เงินมาไม่น้อยแต่พอได้ฟังดูแล้วเขาไม่เห็นจะได้เงินเลยแถมยังกลายเป็นฟู่เวิงลูกหนี้อะไรก็ไม่รู้พี่รองเจ้ากล่าว ตอนนั้นที่เขาได้ฟังก็แทบอยากจะกุมหน้าไม่รู้ว่าทำไมเจ้าหกถึงได้พูดเรื่องนี้จนกลายเป็นคำพูดชอบธรรมไปได้ หมายความว่ายังไงกลายเป็นฟู่เวิงเศรษฐีไม่ดีอีกเหรอพี่สะใภ้รองยังไม่ตอบสนอง ฟู่เวิงฟู่ที่แปลว่าภาระต่างหากล่ะไม่ใช่ฟู่ที่แปลว่าร่ำรวยเงินทองไหลเป็นเทน้ำเท่านี้ก็เท่ากับขาดแคลนเงินไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องพูดถึงเงินที่ซื้อรถ3ล้อเครื่องยนต์คันนั้นหรอกเงินรถจักรยานของเขายังไม่คืนทุนเลยนี่ก็หิมะตกแล้วขับรถออกไปก็ไม่ได้ทำได้แค่ยืนมองนั่นแหละวันนี้ยังบอกอีกว่าใครอยากเข้ามณฑลก็ให้เขาพาเข้าไปได้จ่ายค่าน้ำมันกับค่าเหนื่อยก็พอแล้วนี่ถึงขั้นอยากทำเงินเล็กๆน้อยๆนี้แล้วนะพี่รองเจ้ายังคงเป็นกังวลน้องชายของตัวเองเป็นอย่างมาก พี่สะใภ้รองเจ้าเกือบจะกระตุกยิ้มมุมปากออกมาอยู่แล้วทว่าหล่อนก็รีบควบคุมโดยเร็วถ้าสามีของหล่อนเห็นคงได้ด่ายับแน่ ดังนั้นหล่อนจึงพูดปลอบใจไปว่าน้องสามีเป็นคนสมองปราดเปรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแบบนั้นหรอกอีกอย่างนั่นก็เป็นรถที่พี่ชายสามของภรรยาเขาซื้อไม่ใช่เหรอต่อให้ขาดทุนแต่พี่ชายสามของภรรยาจะมาบังคับให้ใช้หนี้ถึงบ้านเหรอ ถึงเวลานั้นก็ค่อยๆคืนไปสิทั้งสองคนก็ยังหนุ่มยังแน่นปีหน้าก็ทำงานเองแล้วตั้งใจปลูกผักทำนาประหยัดเงินสักหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้ว พี่สะใภ้รองเจ้าชะงักกล่าวต่ออีกว่าอันที่จริงขาดทุนก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเจ้าหกออกนอกลู่นอกทางตลอดขาดทุนครั้งนี้หลังจากนี้จะได้ทำใจและได้รู้สักทีว่าการใช้ชีวิตต้องอย่าใจร้อน แม้ว่าพี่รองเจ้าจะรู้สึกว่าสิ่งที่พี่สะใภ้รองเจ้าพูดมาก็มีเหตุผลแต่เขากลับถอนหายใจกล่าวว่าก็แค่กลัวว่าหลังจากบทเรียนครั้งนี้เจ้าหกจะไม่สนใจและทำมันต่อไปนี่แหละ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงการล้มหนักๆแม้แต่จะลุกขึ้นมายังลุกไม่ขึ้นเลยพี่สะใภ้รองเจ้ากล่าว คุณยังไม่ได้ยินที่เจ้าหกพูดเคล็ดลับของเขาคือถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องบ้าก่อนใช้สมองคิดให้ง่ายๆแล้วลุยไปข้างหน้าไม่ว่าด้านหน้าจะเป็นบ่อโคลนหรืออะไรก็ตามลุยไปก่อนแล้วค่อยว่ากันพี่รองเจ้าพูดอย่างไม่สบอารมณ์ พรืดครั้งนี้พี่สะใภ้รองเจ้าทนไม่ไหวแล้วหล่อนถึงกับหลุดคำออกมา ในตอนนี้พี่สามเจ้าก็กำลังบ่นเกี่ยวกับเนื้อหมูที่แบ่งมาบอกว่าปีนี้หมูเติบโตได้เป็นอย่างดีไม่ใช่เหรอแบ่งออกมาได้แค่นี้เองแถมยังมีหมูตั้งหลายตัวที่ไม่ได้ฆ่ารอให้มันคลอดหรือไง รู้จักพอเถอะปีที่แล้วยังไม่ได้เยอะเท่านี้เลยพี่สะใภ้สามเจ้ายกเนื้อขึ้นมานี่ก็น่าจะ2-3 ขีดเลยนะปีใหม่เอาไปห่อเกี๊ยวกินก็แล้วกัน แม่พวกเรากินตอนนี้สักหน่อยเถอะหมาต้านหิวจนไม่ไหวอยู่แล้วเขากล่าวขึ้นว่าวันนี้พวกเราบดถั่วด้วยนะ หิมะตกหนักไม่สามารถไปขายเต้าหู้ได้แต่พี่สามเจ้าก็ไม่ได้อยู่เฉยเขาพาพวกเด็กๆไปบดถั่วเพื่อทำเต้าหู้ตามเดิม จากนั้นก็แช่ให้แข็งที่ด้านในสวนเตรียมไว้สำหรับขายเต้าหู้แช่แข็งเมื่อถึงเวลา รสชาติของเต้าหู้แช่แข็งก็ไม่เลวเลยที่สำคัญคือเต้าหู้ถ้าไม่แช่แข็งก็จะเสีย เอ้ยหยาก็ทนไม่ไหวแล้ววันนี้ตอนที่เชือดหมูพวกเด็กๆก็ไปที่ทำการหมู่บ้านกันหมดพวกเขาต้องได้กินเนื้อแน่ๆแถมยังได้กินไส้กรอกเลือดอีกพวกเรายังไม่ได้กินเลย พี่สะใภ้สามเจ้าเองก็บ่นต้องโทษพ่อของพวกลูกนั่นแหละ แม่บอกไปแล้วว่าให้พวกลูกไปเขาก็ยังจะเรียกให้พวกลูกอยู่บ้านบดถั่วอยู่นั่นแหละถ้าไปก็ยังมีอาเล็กอยู่ด้วยยังไงก็ต้องได้กินสัก 2-3 คำได้ยินมาว่าไส้กรอกเลือดวันนี้หอมมาก
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ